สวัสดีครับวันนี้พอดีถูกรางวัลนะครับเลขท้ายสองตัวนะครับ ก็มาธนาคารกรุงไทยได้เลยนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะมีเอกสารที่เขียนชื่อที่อยู่นะครับ อ่ามี ชื่อผู้ขอใช้บริการอะไรอย่างเงี้ยเลขประจำตัวประชาชนงวดที่เท่าไหร่รางวัลที่เท่าไหร่ก็คือมีหลายใบก็หลายลำดับนะครับ อันนี้ผมผูกใบเดียว เลขท้ายสองตัวงวดวันนี้นะครับสิบหกพฤษภาก็ กรอกชื่อที่อยู่ให้เรียบร้อยแล้วก็เซ็นเอกสารนะครับ แล้วก็สลากตัวจริงส่งให้เจ้าหน้าที่เลยนะครับผม เอนะครับหลังจากกรอกที่อยู่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่างวดวันที่เท่านี้นะครับเอกให้ ก็เซ็นชื่อเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวไปติดต่อเจ้าหน้าที่กัน ครับผมเนี่ยนะครับก็มาที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ มาแจ้งพนักงานเขาเลยครับใบคำขอใช้บริการขึ้นเงินรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม ได้เอกสารมาเราก็กรอกชื่อนะครับผู้ใช้บริการที่อยู่นะครับผมเลขประจำตัวประชาชนงวดวันที่เท่าไหร่ งวดที่เท่าไหร่เลขอะไรนะครับ กี่ฉบับชุดที่เท่าไหร่นะครับ นี่ผมกดอ่าใส่เบอร์โทรใส่วันที่ เลขรางวัล เลขท้ายสองตัวนะครับ สองพัน บาทนะครับหนึ่งใบ ก็กรอกเลยครับจะรับเป็นเงินสดหรือจะให้โอนเข้าบัญชีนะครับผม โอนเข้าบัญชีชื่ออะไรนะครับก็จะ ติ๊กไปได้เลยเจ้าหน้าที่ธนาคารเขาก็จะรับเรื่องไว้นะครับผม เซ็นชื่อให้เรียบร้อยนะครับขั้นตอนนี้ เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่เรียกสักครู่ก็ กรอกเอกสารนิดหน่อยครับไม่เกินสิบห้านาทีก็ได้รับเงินแล้วครับผม อย่าลืมเตรียมบัตรประชาชนมาด้วยนะครับ นี่นะครับเจ้าหน้าที่เขาก็จะ สแกนลอตเตอรี่เรานะครับผม พร้อมขึ้นเงินเป็นเงินสดให้เรานะครับ ครับผมอ่าเขียนลงชื่อหลัง สลากนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ ลงชื่อหลังลอตเตอรี่เรียบร้อย คืนบัตรประชาชน นี่นะครับเจ้าหน้าที่เขาจะพิมพ์มานะครับผม เสร็จแล้วหักก็จะเหลือประมาณเท่านี้นะครับ ลงชื่อเราก็รับเงินเรียบร้อยเลยกลับบ้านได้เลยครับ เรียบร้อยครับผมวันนี้มีตังค์กินนมแล้ว
โอ้ยแบงค์สีเทาไว้ซื้อของเล่นด้วย
ครับผม
โอ้แบงค์สีเทา ว้าว